เรนเดียร์ เอ็กซ์เพลอเรอร์ สะท้อนความมืดในหลุมดำของกาแล็กซี กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลขององค์การนาซาสหรัฐอเมริกาและองค์การอวกาศยุโรปเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญในการวิจัยและการสำรวจท้องฟ้าโดยเฉพาะในการค้นพบหลุมดำมวลสดในกาแล็กซีก่อนที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลจะถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรโลกต่ำในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นักดาราศาสตร์ต้องการทราบถึงการมีอยู่ของหลุมดำแต่มีทฤษฎีเท่านั้นในขณะนั้น เมื่อกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลทำงานมาและเก็บข้อมูลการสำรวจกาแล็กซี เอ็น จี ซี สี่เก้าห้าหนึ่ง ในกลุ่มดาวหญิงสาวที่ห่างไกลจากโลกประมาณ ห้าสิบ ล้านปีแสงพวกเขาได้พบกาแล็กซีเซฟิตที่มีนิวเคลียสดาราจักรกัมมันต์นักดาราศาสตร์ระบุว่า ไอ จี เอ็น นี้ได้รับการขับเคลื่อนโดยหลุมดำมวลยวดยิ่งโดย จี เอ็น จะสร้างรังสีเมื่อสสารหมุนเข้าสู่หลุมดำ การสังเกตการในกาแล็กซี เอ็น จี ซี สี่เก้าห้าหนึ่ง นั้นเป็นที่สำคัญต่อนักดาราศาสตร์ในการศึกษาวิวัฒนาการของกาแล็กซีโดยเฉพาะกระบวนการก่อตัวดาวฤกษ์และข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลกำลังถูกนำมาใช้ในการวิจัยเพิ่มเติมในการสำรวจด้วยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บซึ่งนับว่าเป็นการกระทำที่มีความสำคัญในการเรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลและพิสูจน์ทฤษฎีที่มีอยู่เกี่ยวกับหลุมดำในท้องฟ้า